ครับเดี๋ยวมาลองกับพวกอุปกรณ์ Android บ้างนะครับ อันนี้ก็เป็น เอช ที ซี นะครับ ก็เบาเสียงได้
I left my heart in San Fran. Do that to me one more time. Once is never enough.
ก็สามารถเพิ่มลดเสียงได้จากตัวอุปกรณ์เลยนะครับ พวกสมาร์ทโฟนเนี่ย พอเชื่อมต่อแล้วก็ สามารถจะ
Oh, do that to me one more.
เพิ่มลดเสียงได้ เลือกเพลง นะครับ เสียงก็จะไปออกที่ตัว Surround Bar
Wash the